สวัสดีครับคุณกัน
เอากระเป๋าไปเก็บข้างหลังด้วย
ได้ครับคุณกันเชิญขึ้นรถทางนี้ครับ
ทำไมมาสายเนี่ย รอตั้งนานแล้ว ไม่รู้จักเวลาเลย
พอดีรถมันติดอยู่นะครับผม
ไม่ต้องมาพูดเลย
ขอโทษครับผม
ไม่รู้จักรักษาเวลา ประเทศเฮงซวยเนี่ย มันเลยไม่พัฒนาสักทีไง โง่ดักดานแบบเนี้ยถึงได้เป็นขี้ข้าคนขับรถไปจนตายแบบเนี้ยแหละ <laughs> บอกแม่ไล่ออกดีไหมเนี่ย
ต่อไปผมจะระวังมากกว่านี้ครับ
ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลกัน กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ เนี่ยผมหิว ว่าจะไปหาแวะอะไรกินก่อน เดี๋ยวไปกินร้านแม่แล้วกัน
อ๋อ ได้จ้า ให้ลุงพศพาไปที่ร้านเลยนะ แม้ก็ลูกชายคนเดียวของแม่ไปอยู่เมืองนอกตั้งนาน แม่ก็คิดถึง รีบกลับมานะกัน จ้า
นี่ใช่ไหม ร้านคุณแม่
ใช่ครับคุณกัน ผมว่าเชิญด้านในดีกว่านะครับผม
เออ ไปจองโต๊ะเลย ตามเข้าไป
อ้าวเอสลูกค้ามานี่ไปรับลูกค้าก่อนไป
ได้ครับ ขอโทษนะครับคุณลูกค้า รบกวนคุณลูกค้าไปสูบด้านนอกนะครับ ตรงนี้ดูดไม่ได้นะครับ
แล้วจะทำไมวะ กูจะดูดตรงไหนอ่ะมันก็เรื่องของกู
แต่ตรงนี้เขามีป้ายห้ามดูดบุหรี่นะครับ โซนดูดบุหรี่ก็มี ถ้าฝ่าฝืนนี่ร้านปรับนะครับ
งั้นมึงก็ปรับกูเลย ไปเรียกผู้จัดการมา ดูสิน้ำหน้าอย่างพวกมึงอ่ะจะมีมายาทำอะไรกู
ขอโทษนะคะ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็ดูดิ ไอ้พนักงานกระจอกเนี่ยจะมาปรับฉัน
มีปัญหาอะไรกันนะเอส
ก็ทางลูกค้าครับเขาสูบบุหรี่ตรงที่ห้ามสูบอะครับ
อ๋อ เดี๋ยวฉันเคลียร์เองเธอไปทำงานไป คุณลูกค้าคะยังไงต้องขอโทษแทนพนักงานด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าด้านในได้เลยค่ะ
เชิญตัวนี้เลยครับคุณกัน
คุณลูกค้าจะสั่งอะไรดีครับ
เอาผลไม้กับเครื่องดื่มมาก็ได้
ครับ ผลไม้ได้แล้วครับ
มาทางนี้ดิ มาดิ เฮ้ย ทำไมมึงไม่รู้จักระวังวะ มันหกโดนกางเกงกูหมดแล้ว
ก็เมื่อกี้คุณรับไปแล้วนี่ครับ
มึงรู้ไหมกางเกงกูอะราคาเท่าไหร่ เงินเดือนทั้งเดือนมึงอะยังซื้อไม่ได้เลย
แต่เมื่อกี้คุณจับจานไปแล้วนะครับ
มึงยังมีหน้ามาเถียงกูอีกเหรอ มึงจะเถียงกูอีกไหม
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะคุณ มันจะเกินไปไหมคะ มาตบหน้าพนักงานของฉันแบบนี้ได้ยังไง
นี่มันยังน้อยไป พวกมึงไม่รู้เหรอกูเป็นใคร กูเป็นเจ้าของร้าน กูจะเอาเรื่องพวกมึงอะให้ถึงที่สุดเลย พวกมึงระวังตัวไว้ให้ดีนะ ไป
เป็นอะไรมากไหมเอฟ
ไม่เป็นไรมากครับ
รู้จักน้อยไปซะแล้ว
ฮัลโหลกันว่าไงครับ
คุณแม่อยู่ไหนครับ
อ๋อแม่อยู่อีกร้านนึงนะจ้า เดี๋ยวให้ลุงพศพามานะลุงพศเขารู้อยู่
ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปหา
จ้า
เอาไปเปิดประตูดิ ยืนโง่อยู่ทำไม
โอ้ย ทำขนาดนี้เลยวะ เป็นเจ้าของร้าน แต่ปลอมตัวเป็นลูกค้า นี่มันละครน้ำเน่าชัดๆเขาจะทำงี้เพื่ออะไรวะ
แล้วใครจะไปคิดล่ะว่าเป็นลูกเจ๊ ดูคำพูดคำจาแต่ละคำกริยามารยาทร้ายสุดๆ
แต่ดูหน้าเขาอะ เอาเรื่องเลยนะ
เอานะ เดี๋ยวฉันจะลองคุยกับเจ๊ดู พวกนายไม่ต้องห่วงแล้วกัน
อ้าวกันมาแล้วเหรอ อ้าวกินข้าวมาแล้วเหรอ หงุดหงิดอะไรมาเนี่ย
ไปแล้วยังไม่ได้กิน ก็พนักงานร้านแม่ดิ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ้คนพวกนั้นอ่ะมันกล้ามีปัญหากับผมได้ยังไง ฮะ มารยาทก็สามการศึกษาก็ต่ำ ผมเนี่ยจบเมืองนอกเมืองนามานะแม่ แม่ต้องไปจัดการไอ้คนพวกนั้นให้หมดเลยนะ ผมจะเอาเรื่องถึงที่สุดเลย
งั้นใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวแม่จัดการให้
ไม่เห็นแล้วแม่ ถ้าพวกนั้นไม่มาขอโทษผมอ่ะจบไม่สวยแน่ พวกนี้เหรอแม่ ที่มันมีปัญหากับผม
แล้วการจะให้แม่ทำยังไง แม่ก็เรียกทุกคนมาให้แล้วอ่ะ
ให้สองคนเนี้ย คุกเข่าขอโทษผม
งั้นพวกเธอสองคนก็ขอโทษคุณกันก็แล้วกันเรื่องมันจะได้จบ
พวกเราต้อง ขอโทษคุณกันด้วยนะคะที่เสียมารยาทกับคุณกัน หวังว่าคุณกันจะให้อภัยพวกเราทั้งสองคนนะคะ
อ่ะโอเคถ้างั้นก็ไปทำงานกันเถอะไป
เดี๋ยวก่อนสิ กราบตีนกูก่อน
มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะคุณกัน แค่คุกเข่าขอโทษอย่างเดียวมันก็เกินพอแล้วนะคะ นี่ถึงขั้นแบบว่า
กราบตีนกู
พอได้แล้วกัน พวกเธอยืนขึ้น แม่รู้ทุกอย่างแล้ว แม่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดหมดแล้ว ทั้งภาพทั้งเสียงชัดเจน
เจ๊คะ รบกวนเจ๊ดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังหน่อยนะคะ
ฮะ เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ เออเดี๋ยวเจ๊จัดการเอง ผู้จัดการคนนี้คนที่จะก้มกราบเท้าลูกอ่ะ คือคนที่มีบุญคุณกับแม่มาก และที่กันน่ะได้ไปร่ำเรียนถึงเมืองนอกก็เพราะคนนี้นี่แหละ และพนักงานทุกๆคนน่ะก็มีบุญคุณกับเราช่วยเหลือร้านของเรา ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้ และกิจการหลายๆอย่างที่แม่ทำ แม่ก็แค่ต้องการให้ลูกอ่ะเอาความรู้ความสามารถที่ลูกไปเรียนถึงเมืองนอกอ่ะมาสานต่อร้านของเราอ่ะ แต่แม่ก็ต้องเสียใจที่แม่ได้มาเห็นการกระทำของลูกตัวเองแบบนี้ สิ่งที่แม่หวังอย่างเดียวอ่ะคือลูกของแม่น่ะมีความรู้มีคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริต แล้ววันหนึ่งอ่ะที่แม่ตายไปแม่จะได้ไม่ต้องห่วงอะไรอีก คนเป็นแม่น่ะ ก็อยากให้ลูกเอาตัวรอดในสังคมอยู่รอดปลอดภัย เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของทุกคนที่เคยมีบุญคุณกับเรา แค่นี้แม่ก็ตายตาหลับแล้วลูก